วันนี้ได้รับ ความเมตตาจากพระเดชพระคุณท่านหลวงพ่อวิชัยเขมิโยนะท่านมีสาขาวัดอยู่ใกล้ๆเราตรงคลองหกนี้นะครับนะปกติท่านจะอยู่ที่เชียงรายอำเภอแม่สาย วันนี้เป็นบุญเป็นวาสนาของพวกเรานะครับที่ท่าน ได้เมตตา เดี๋ยวเราพนมมือ ไหว้พระด้วยกันนะครับ อิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ ต่อไปเราจะอาราธนาศีลนะครับ มะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงลักขณาทายะติสลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยะมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา
สาธุ สาธุ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีรังวิโสทะเย
สาธุ วิปติปฏิภาหายะสัพพะปฏิสิทธิยาสัพพะทุกขะ สัพพะทุกขาวินาสายะปาริตังภูทะมังคะรังวิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา สัพพะพยาวินาสายะวิ
ยะ
วิปติปฏิภาหายะสัพพะสัมปติสิทธิยา
สภาโรคะ
สัพพะโลคาวินาสายะปะริตังภูทะมังคะรัง
เออ
ภริตวานเมตังสเมตาพระทันตา อาวิคิตติทาปริตังพนันตุ อายัมพระทันตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะ โต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณัง
คัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉา
มิทุติยัมปิธัมมัง
สรณังคัจฉามิตติ
ยัมปิสัง
ฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณัง
คัจฉามิตติ
ยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆัง
สรณังคัจ
ฉามิสัมพุทเทอัตเวสัญจตวาทสัญจสหัส
สเกปัญจ
สัทธสหัสสานินามาเอนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสเวอุปาทเวอเนกาอันตรายาปิวินา
สันตุอาเสสโตสัม
พุทเทนะวุตตรสเตอัตจตาริสสหัสเกเวสติสัตตสหัสสานินามามิ
สิราสา
เตสังธัมมัญจะสังฆัญจะ ทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนันตวา
สัพเพอุปาทเวอเนกาอันต
รายาปิวินาสันตุอาเส วะอะระหังสัมมาสัมพุทโธเวชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัตตาเทวมนุสสารกังขัน
โมระปริตัญจา
ทานาติยสุตกังอากาเสสตนังอาสิเสสาปาการสันติตัง
นานาวัฏ
สังยุตตาสัตตาปาการังปตาวาตปิต ติสัญชาตาไปราชันตุปัน วาเสสาวินยังยันตัวนันตสิลเตชะสาวสโตเมสเกเจนะสทังสัมพุทธปัญจเลชินปัญจลมาจามิวิหารันตังมเหทะเลสทังเตตุมาสาเปเตมหาปุริสาสภาเอเกวมันโตสุโคโตสุลาโค อานุภาเวนะชิตุปาทโว ธัมมานุภาเวนะสิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายโยสัทธัมมานุภาวะปาริโตจรามิชินปัญจเล เตปะภาเวนัสดาโสติ ภาวันตุเต
เราเราต้องเอาข้าวออกไหมไม่ไม่ไม่ข้าวข้าวยังไม่ต้องออกยกมาถวายของแต่ละองค์ของ
ยังยัง วางวางไว้ก่อนกล่าวครับแต่ว่า นะ เออเออไปกันนะ
ด้านนอกนะครับ ทุกท่านตั้งจิตนะเดี๋ยวเราจะมาถวาย ภัตตาหารพร้อมกันนะครับภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมานิมะยังปันเต ภัตตานิสัปปะริวารานิภิกขุสังฆัสสะโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิภัตตานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากันจันอัมหากัน
อัมหากัง
กันวะมาตาปิตุ อาทินันจะยาตะนังทีคารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวาย
ภัตตาหาร
ซึ่งภัตตาหารกับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายแก่ปิยชนทั้งหลายมีมารดาบิดาเป็นต้นและแก่ผู้ที่ละโลกนี้ไปแล้วตลอดกาลนานเทอญ
สาธุ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ทางนี้ก่อนทางนี้ก่อนเริ่มจากองค์นี้เลย ทางนี้ทางนี้เออ ใครเนี่ยนั่งนั่นน่ะเดี๋ยวผมเสิร์ฟต่ออย่างนี้เออเออรับจากเมืองไปเลย เออ รับจากเมืองไปเลย ใช่
ไม่ไม่เจ็บหูได้ขึ้นมาให้กระเปียะ
กติยภันเต
<laughs>